สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ ApailuckTan Podcast เรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวันที่จะทำให้เราได้คิดและคิดได้ เคยไหมคะ ที่บางวันเรารู้สึกว่าเราเหนื่อย เราท้อโดยไม่มีเหตุผล หรือเรารู้สึกว่าเราอยากจะเดินออกจากเส้นทางเนี้ย บางทีเราเราก็แอบถามตัวเองว่า เอ๊ะ ไอการทำดีได้ดีมันมีที่ไหนนะ ทำชั่วได้ดีมีถมไป แต่ถ้าเราหยุดคิดก่อนสักนิด ก่อนที่เราจะทำอะไรแย่ๆลงไป และหาหลักที่เป็นหลักยึดใจของเรา บางทีแล้วมันอาจจะทำให้ชีวิตของเราอ่ะดีขึ้นมาก็ได้ วันนี้เอมีเคล็ดลับ ห้า ข้อกระทำนำชีวิตมาฝากพวกเราค่ะ ข้อแรกเลย ดำเนินชีวิตของเราด้วยความไม่ประมาท วันนี้เราจะรู้ว่าถ้าเราไม่ aware ถ้าเราไม่ใส่ใจกับมันนะ บางทีอ่ะความประมาทน่ะมันเกิดขึ้นมาได้ทุกนาทีแหละ จริงๆแล้วทุกเสี้ยววินาทีเลยด้วยซ้ำ เราจะเข้าใจนะว่าจริงๆอ่ะถ้าเราประมาทกับสิ่งต่างๆ มันจะพลาดพลั้ง มันจะเผลอ มันจะเกิดขึ้นโดยฉับพลันเลยแหละ แต่ถ้าเรารู้และมีสติอยู่ทุกขณะจิต ถ้าสติอยู่กับลมหายใจของเราอ่ะ เราจะรู้เลยค่ะว่าการไม่ประมาทเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นข้อแรกนั่นก็คือการที่เราดำรงชีวิตของเราอ่ะอย่างไม่ประมาท ข้อที่สองค่ะ รู้จักเดินทางสายกลาง หลายๆคนฮิตในเรื่องของการสุดโต่งอ่ะ ฉันต้องสุด ฉันต้องหลุด ฉันอยากจะรู้ว่าสุดมันอยู่ตรงไหน ไปมันให้สุด สุดขอบฟ้าก็อยากจะไป ถ้าแย่ก็อยากจะแย่แบบสุดๆ อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง เชื่อไหม เอาจริงๆแล้วอ่ะ ชีวิตของเราอ่ะ มันไม่ได้มีแค่ความสะใจเท่านั้นนะ ถ้าจะไปให้สุดจริงๆอ่ะ ทำดีให้สุดดีกว่า พยายามให้สุดเลย หรือเดินสายกลางให้ได้ ในทางสายกลางเนี้ย แล้วทำให้มันดี เราจะรู้เลยว่าจริงๆ ถ้าเราไม่เสียใจที่สุด หรือไม่ดีใจที่สุดนะ แต่ว่าดำเนินชีวิตตามทางสายกลางอ่ะ มันทำให้ชีวิตของเราเนี่ย คือมันอาจจะไม่ได้หวือหวานะ แต่ว่าชีวิตของเราอ่ะมีความสุขได้ แล้วเอาจริงๆ ชีวิตไม่จำเป็นต้องหวือหวามากก็ได้ แต่ชีวิตของเราอ่ะจำเป็นจะต้องมีความสุข และข้อที่สามค่ะ รู้จักช่วยเหลือตัวเองบ้าง บางทีแล้ว อะไรที่เราทำไม่ได้อ่ะ เราก็มักจะติดนิสัย เรียกร้อง หรือว่าเรียกจากคนอื่น และบางครั้ง อะไรๆก็ไม่ได้ดั่งใจ บางทีเราก็โทษนู่นบ้าง โทษนี้บ้าง แต่ถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วอ่ะ สิ่งนี้มันคือชีวิตของเรานี่แหละ มันคือการกระทำของเรา และมันคือความรับผิดชอบของเรา และการดำเนินชีวิตของเราเนี่ย เราจะรู้ค่ะว่าการที่เรารู้จักช่วยเหลือตัวเองในทุกๆวัน จะทำให้ก้าวแต่ละก้าวของเราอ่ะ ก้าวไปอย่างมีความหมายและมั่นคง จะทำอะไรก็ตามอย่ามัวแต่ร้องขอให้ใครมาช่วยเลย ช่วยเหลือตัวเองเถอะ ข้อที่สี่ข้อนี้สำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือเข้าใจถึงกฎแห่งเหตุผล ถ้าเราเข้าใจกฎของเหตุผล เราจะรู้ว่าบางทีฉันไม่ต้องพึ่ง อยู่กับมันอย่างไร้เหตุผลก็ได้ เพราะถ้าเราเข้าใจกฎแห่งเหตุผล และบางครั้งเราก็อาจจะหลุดจากเหตุผลได้ ถ้าเราหลุดจากเหตุผลไปนะคะ บางครั้งเนี่ยเราคิดว่า เออมันสะใจดี ทำอะไรหลุดหลุดแบบไม่ต้องมีเหตุผล บางคนใช้อารมณ์เปลือง เจ้าอารมณ์ หรือบางทีเราก็รู้สึกว่า เออ ไม่ต้องการลอจิกหรอกในชีวิต ไม่ต้องมีเหตุผลไปซะทุกเรื่อง แต่เอาเข้าจริงๆแล้วนะคะ เข้าใจหลักของเหตุและผลเถอะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันมาจากเหตุที่เราก่อนั่นแหละ เพราะฉะนั้นผลมันเกิดขึ้นเสมอจากเหตุของเรา และข้อสุดท้ายเลย ถ้าเรารู้จักเว้นความชั่ว เราจะรู้เลยว่าใจของเราอ่ะจะบริสุทธิ์ เราจะเข้าใจค่ะว่าไม่มีใครสามารถทำร้ายจิตใจที่บริสุทธิ์ได้หรอก ไม่มีใครสามารถทำร้ายคนที่คิดดีได้หรอก แม้แต่คนที่ร้ายที่สุดนะคะ ถ้ามาเจอคนที่คิดดีเนี่ย บางทีเขาก็อาจจะได้ความดีกลับมา บางทีสิ่งเนี้ยก็อาจจะทำให้เขาพูดดีได้ แล้วความชั่วนะ ถ้าเราดูดีๆอ่ะ ทำชั่วมันทำง่าย ทำดีอ่ะมันทำยาก แต่เชื่อมะ คนดีทำชั่วยาก และคนชั่วนะ บางทีแล้วอ่ะ ก็ทำดียากเหมือนกัน ห้าหลักธรรมนำชีวิตของเรานะคะ ง่ายๆ สบายๆ แต่สามารถนำไปใช้ได้ทุกวัน ลองทำดู แล้วเราจะรู้ว่ามีคุณค่าจริงๆ ขอบคุณที่ฟังกันมาถึงนาทีนี้นะคะ แล้วเจอกันในเรื่องหน้าค่ะ